คลิปรถไฮไลท์ประจำสัปดาห์นะครับวันนี้ผมคัดรถหลักหมื่นมาให้กับแฟนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับ 67,000 บาท Dragon นะครับรถปี 2002 นะครับ 66,000 บาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับพบกับแบงค์อีกแล้วนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับคลิปรถไฮไลท์ประจำสัปดาห์นะครับวันนี้ผมคัดรถหลักหมื่นมาให้กับแฟนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับวันนี้มีรถเบนซ์ C-Class เข้ามาแจมด้วยนะครับบอกเลยว่าสวยงามเกรด B คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยครับ โอ้โห ต้องจับมาเป็นไฮไลท์คันแรกนะครับสวยสดงดงามนะครับกับ Mercedes-Benz นะฮะ C-Class นะ C180 ตัวคูเป้ 2 ประตูคันนี้รถปี 2012 นะฮะราคาเปิดประมูลหน้าลาน 705,000 บาทครับโหคันนี้กิ้งเลยนะฮะเดี๋ยวแจมภายในให้ดูด้วยนะฮะ มาเริ่มต้นเข้ากับรถไฮไลท์หลักหมื่นประจำสัปดาห์เลยแล้วกันนะครับคันต่อมานะครับเป็นเจ้า Mazda 3 นะครับคันนี้รถปี 2010 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานคันนี้นะครับตัว 5 ประตูแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ 84,000 บาทครับ และลำดับต่อมานะครับเจอกระบะตอนเดียวบ้างนะครับกับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับเป็นรถปี 2011 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ 67,000 บาทเท่านั้นเองครับ หยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ Ford Ranger นะครับคันนี้รถปี 2003 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับอยู่ที่ 58,000 บาทเท่านั้นเองครับ ครับและสำหรับสาวกมังกรนะครับที่ถามเข้ามากันว่ามีดราก้อนไหมนะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับเป็น Isuzu Dragon นะครับรถปี 2002 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับอยู่ที่ 66,000 บาทเท่านั้นเองครับ ครับและสำหรับกระบะสุดแกร่งอย่างที่หลายๆคนตามหานะครับกับเจ้าเชฟโรเลตโคโลราโดนะฮะคันนี้นะครับรถปี 2006 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานเจ้าคันนี้อยู่ที่ 60,000 บาทเท่านั้นเองครับ ครับและสำหรับคันต่อมานะครับ Ford Ranger เช่นเคยนะครับคันนี้รถปี 2006 นะฮะราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่ที่ 64,000 บาทเท่านั้นเองครับคันนี้นะฮะ โอ้โห ดูกระบะไปแล้ว เรามาดูรถเก๋งไซส์ใหญ่กันบ้างนะครับ Toyota Camry คันนี้นะฮะ รถปี 2003 รถ 17 ปี แต่สภาพบอกเลยยังสวยกิ๊งๆ อย่างนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเปิดประมูลหน้าลานนะครับ อยู่ที่ 80,000 บาท เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวไฮไลท์จะพาไปชมด้านในด้วยนะครับ และสำหรับลำดับท้ายๆแล้วนะครับกับเจ้า Toyota Vios คันนี้รถปี 2007 นะครับราคาเปิดประมูลเจ้าหนี้หน้าร้านอยู่แค่ 90,000 บาทเองนะครับคันนี้นะฮะ Vios มาต่อเนื่องเลยนะครับ Mitsubishi Strada นะครับคันนี้นะครับรถปี 2003 นะครับราคาเปิดประมูลหน้าร้านอยู่ที่ 56,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปรถไฮไลท์ประจำสัปดาห์รอบประมูลวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นี้เป็นยังไงครับว่ารถหลักหมื่นพอเข้าตากันบ้างไหมครับรถด้านหลังผมที่สวยๆเรียงรายนะครับนิสสันประมาณ 150 คันนะครับด้านหลังนี่คือบอกเลยแต่ละคันรถนี่หลักพันโลหมื่นต้นๆโลบางคันป้ายแดงยังไม่ได้ถอดเลยนะครับใครที่อยากได้นิสสันไปใช้ไปขับไปทำอะไรก็ตามหรือจะไปขายนะฮะหรือใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ add ไลน์เข้ามานะครับ add ไลน์ตาม template ที่ผมแปะด้านล่างและนะครับรถกลุ่มนี้นะครับจะเข้าประมูลในวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2563 นี้นะครับอย่าลืมนะครับประมูลเวลา 11 โมง 11 นาทีนะครับส่วนบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับเรามีประมูลรถยนต์นะครับทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมง 11 นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแบงค์จากสยามอินเตอร์การประมูลนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าจะมานำเสนออะไรกันนั้นให้ติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ